สวิโชวันนี้เราจะมาโฆษณาปลาตัวหนึ่งครับ วันนี้เรามาหาปลาในแม่น้ำเมยครับ พอดีว่าได้ปลาตัวโคตรใหญ่เลยครับ พร้อมกับน้ำ นาแฮปปี้ครับ ที่เขาเรียกว่านาแฮปปี้ การใช้ชีวิตใน
ช่วงโควิด
แม่น้ำเมยในพม่าครับ ฝั่งพม่าครับ เอาตัวรอดในแม่นางครับ
โควิด เอาตัวรอดในโควิด2019
เพราะว่าโควิด-19
ช่วงโควิด
เรา
ระบาด
ลำบากอยู่ครับ ต้องมากักตัวอยู่ในฝั่งพม่าครับ กับ คืนนี้ได้ปลาตัว ปลาอะไรครับ
นั่นคุย
ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเนี่ยคุยครับ
ปลาขี้กะ
ภาษาไทยก็เรียกว่าปลาเร็วครับคุยนี่แปลว่า คุยนี่แปลว่าเร็วครับ ภาษาอังกฤษครับ นี่ครับปลา นี่ครับโคตรใหญ่ครับ บนขายดีกว่า
อย่าบ้านเนี่ย
วันนี้พร้อมกับ
อย่าที่นั่นเลยบัดดาลบัด
ลักเขาสักแก้วครับ
เล่นด้วยแหละ อย่าเตรียมแบบนี้อย่าไล่สุยอ่ะ
ดีเลยครับ รสชาติเยี่ยมมากเลยครับ โอ้โห พร้อมกับ กดตัวน้อยๆครับโกแห้งครับ นี่เป็นกับแก้มครับกับแก้มของเราครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนหมูครับ ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
<laughs> สวัสดีครับ ผมยีโบครับผม นักข่าวครับ ช่วงโควิดระบาดครับผมไม่ออกจากหมู่บ้านไม่ได้ครับ ต้องมากักตัวในแม่น้ำเมยฝั่งพม่าครับผมมาหาปลาทางชีวิตกะเหรี่ยงครับ ไม่มีเงินก็อย่างนี้แหละครับ คนเราไม่มีเงินต้องหากินได้ตัวเอง อย่าพึ่งพากันนะครับ
เนี่ยครับ ใช้ชีวิตในแบบว่า ใกล้ใกล้กับแม่น้ำเมยครับ เผื่อหิวก็เข้าไปในแม่น้ำก็ยีปลาอย่างเดียวครับ ตอนนี้เรายังไม่ปิ้งปลาครับ เพราะว่าเก็บปลาไว้อยู่ครับ ปลาตัวนี้ ปิ้งไม่ค่อยอร่อยครับ เราจะปิ้งตัวอื่นไว้ก่อนครับ เพราะว่ามันมี บัตรยาครับ ปลาควีนี่ไม่อร่อยครับ เราไม่ปิ้งครับเพราะว่าเราจะกลับไปกินที่บ้านครับ
ปลาขี้กะ
เพราะว่าช่วงโควิดนี่ลำบากอยู่ครับทำยังไงดีเพื่อเอาตัวรอดในช่วงโควิดครับ ก็กักตัวอยู่แบบนี้แหละครับ ยังไงก็อย่างงั้นแหละครับ เอาอีกสักแก้วครับ สองแก้วนี่เผื่ออะไรจะดีขึ้นครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง เยี่ยมมากเลยครับ